อุ้ยแม่ร่วง เนี่ยองค์พระสารวากี้ เพราะอย่างอื่นนะตัวอย่างอื่นมันก็ตามกระแสใช่ปะไอ้พวกเนี้ยถึงนานขนาดไหนมันก็ยังอยู่
อยู่แล้วราคาไม่ตก
มีทุกตู้ด้วย
ราคาไม่ตกคนเล่นทุกกลุ่ม
อันนี้เรืองแสงแน่
ไอหมีตัวเนี้ยนี่มันมาแล้วว่าไอผู้หญิงของตาไอสองสีอะ
อืม ตอนนั้นที่ว่ามันจะเพิ่งออกมาใหม่
สวยมากอ่ะ สวยจนแรจนแรจนไม่ต้อง จนเขาไม่ติดอ่ะ เขาไม่ติดราคาขายอ่ะพวกจอยคงจอยคู่ในคู่กับหมี สองตัว
หืมฮิโรโนะเหลือแค่นั้นน่ะ
มันก็เหลือกับที่จะขาย
กะทิโลค่ะถ้าเราขายก็ หมาก็ไปต่อไม่ได้เลย ขายของมันฮีทเนี่ยเราจะได้ราคา
อยากได้ฮิโรโนะตัวนี้
ตัวไหน ตัวไหน
ตัวช้างอ่ะ
เออใช่เราเอาช้าง
นี่
รุ่นที่อยู่ที่นั่น แล้วมันสงสัยมันแถมไม่ตัวกระดิกกระดือด้วย
โบส มันทำกล่องขายอยู่
ขายมีแบบมีไฟก็มีแล้วมันกล่องมันต่อกันได้